สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาที่ การสอนขับรถเกียร์ธรรมดาวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนผู้เรียนอยู่ทางจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมเดินทางขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมว่าพี่แกชื่ออะไรนะครับยังไม่รู้จักกันมากนะครับเห็นแกติดตามทางช่อง YouTube แล้วแกก็นัดกันโดยการขับมอเตอร์ไซค์มาเรียนนะครับระยะทางประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลนะครับจากร้อยเอ็ดมามหาสารคามนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาลอง อ่าพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
ชื่อสัน
อ่าพี่สันนะครับ เดี๋ยวพี่สันมาวันนี้นะครับ แกก็จะมาทบทวนนะครับ ซึ่งเคยขับมานานแล้วใช่ไหมพี่ อ่าขับมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ขับจริงเลยนะครับ มี
พร้อม <coughs> ลักษณะของการจับพวงมาลัยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับมือนะครับสังเกตดูนะครับจะจะต้องไม่สูงจนเกินไปนะครับจะต้องไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันจะต้องอยู่ที่ประมาณนี้นะครับเวลาใช้งานคือจะเปิดจะปิดตัวนี้มันจะได้เปิดปิดง่ายทั้งสองฝั่งนะครับเวลาใช้งานห้ามเอามือออกมาแล้วมาเปิดปิดอย่างนี้อันนี้ไม่ดีนะครับจะทำให้รถสายไปสายมาหรือมืออย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาเปิดปิดก็คือใช้เนี่ยดูวิธีการนะครับเอาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเดี๋ยวพี่สันจะทำให้ดูนะครับทุกคนแล้วเราก็จำด้วยอย่าเอามือออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาผมไม่แนะนำให้เอามือออกไปเปิดปิดนะครับวิธีที่ถูกต้องคือจับพวงมาลัยให้ถูกแล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์ทุกอย่างได้ดีนะครับ
ใช่ นะครับ แต่ตอนนี้เรามาติดตามพี่สันกันนะครับ ว่าแกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
เวลาขับจริงกับเวลาซ้อมนี่ไม่เหมือนกันนะมันจะมั่วตอนขับจริงนั่นแหละเออแต่ตอนนี้อาจจะดีก็ลองดูก่อนนะครับอ่ะเหยียบคลัตช์สุดครับมือขวาก็จับที่พวงมาลัยไว้นะเหมือนเราขับจริงอยู่นะครับ เท้าขวาก็เหยียบเหยียบที่เบรกไว้พอประมาณนะครับห้ามยกคลัตช์นะพี่นะอ่ะซ้อมเกียร์หนึ่งครับ โอเค step ที่หนึ่งก็คือถูกต้องนะครับถ้าเรายกคลัตช์รถก็จะวิ่งทันทีแต่ถ้าเราไม่ยกนะครับเราก็เข้าเกียร์ว่าง ย้ำนะครับรถสตาร์ทอยู่นะห้ามยกคลัตช์โดยเด็ดขาดถ้าคุณจะยกคลัตช์ได้ก็ต่อเมื่อรถเป็นเกียร์ว่างนะครับอ่ะเกียร์สองครับพี่ จะติดขัดนิดนึงนะครับใน หนึ่งถึงสาม วินี้เราจะต้องเข้าเกียร์ให้ได้นะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
โอเค เกียร์ว่างครับ เกียร์สองครับ ยังไม่ใช่ นี่นี่คือนิสัยเดิมนะครับ นี่คือนิสัยเดิมเมื่อกี้หาเกียร์ว่างใหม่ครับ <coughs> โอเค พี่ถอนคลัตช์ก่อน ถอนคลัตช์เพราะว่าเกียร์ว่างแล้ว เดี๋ยว มันจะมีจังหวะที่ผมพูดให้ช้าเพื่อให้คิดกับจังหวะที่ผมพูดเร็วเพื่อให้ผู้เรียนได้ทำปฏิกิริยาต่อไปให้ถูกนะครับ ก็คือพยายามบอกหลายๆรูปแบบ เพราะว่าการขับรถมันมีหลายรูปแบบนะ อ่ะ เหยียบคลัตช์สุดครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่าง เวลาว่างแล้วนะ ให้พี่มั่นใจเลย เพราะว่าเดี๋ยวดูดูนะ ผมจะลองอยู่เหยียบคลัตช์ไปนะ
ครับ
เวลามันว่างเนี่ยมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว เราใช่มันจะอยู่ล็อกของมันเลย
มันเด้งมันก็เข้าเลยนะ
ถ้ามันผิดมันจะแข็งแข็ง
อ๋อ
อ่า แล้วเราไม่ต้องไปโยกมาอะไรมันเลย ความมั่นใจเรารู้ว่ามันเป็นตำแหน่งอยู่แล้ว เดี๋ยวพี่ดูอีกทีนึงนะ ดูพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ถ้ามันถูกมันจะแข็งแข็ง ทีนี้พอเป็นบอกว่าเป็นเกียร์ว่าง เราแค่ดึงนิดนึง เห็นไหม มั่นใจเลยว่าใช่ อ่า โอเค ทีนี้มาลองเป็นเกียร์สองครับพี่ โอเค พี่ก็แค่เตะขึ้นไปด้านบนจะเป็นเกียร์ว่างไหมจะเป็นล็อกของมันเห็นไหมอ่าดูใหม่นะครับเกียร์สอง เกียร์ว่าง แค่นั้นนะครับ ผมรู้ได้ไงเพราะว่าอยู่กับมันมานานเราจะรู้นะครับสังเกตดูนะเกียร์มันจะอ่อนๆนะครับถ้ามันว่างนะถ้าไม่ว่างมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งกว่านี้อ่าเกียร์สามผลักขึ้นบนนะครับโดยที่ไม่ต้องโยก ห้ามโยกอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าคุณโยกก่อนแล้วคุณจะทำผิดแน่นอนอ่าเกียร์ว่างครับ เกียร์สาม อ่าทำมือให้เบาๆไว้แล้วก็ผลักตรงๆก็จบนะครับเกียร์ว่าง เกียร์สอง อันนี้เป็นการทบทวนปฏิกิริยานะครับเกียร์ว่าง เกียร์สี่ เห็นไหมนี่คือพลาดนะครับกลายเป็นเกียร์ แต่ถ้าเป็นเกียร์ถอยไม่ได้ มันแค่ลงงี้นะครับ <laughs> เราไม่ต้องโยกเลยถ้าเราโยกปุ๊บมันจะไปเป็นเกียร์ถอยนู่นเลยแหละอ่าแล้วเข้าได้ด้วยนะเพราะว่ารถมันอยู่นิ่งไงถ้ารถมันวิ่งอยู่มันจะไม่ได้มันจะดังแกวกเลยนั่นหมายถึงเตือนภัยแล้วว่าคุณไม่ควรทำต่อแต่นี่รถมันนิ่งอยู่มันเข้าได้นะ <laughs> เกียร์ถอยลองลองเกียร์ถอยดูพี่ อ่ามันจะลึกๆหน่อยเห็นไหมเมื่อกี้เกือบไม่ลงเอาเกียร์ว่างใหม่ครับ โอเคปล่อยเท้าก่อนเดี๋ยวพี่จะเหนื่อยก่อนโอเค ทีนี้เราจะไล่ทีเดียวเลยเดี๋ยวพี่จะเหนื่อยก่อนนะครับเป็นอันนี้ผมจะให้ดูเป็นแบบพื้นฐานก่อนนะโดยการผ่านแค่สิบนาทีนะครับเพราะคลิปนี้จะให้เวลาแค่ไม่เกินสิบนาทีนิดๆนะครับเพื่อเพื่อทบทวนความจำก่อนขับนะครับผม
อีกรอบหนึ่งนะไล่หนึ่งสองสามเลยหนึ่ง ว่าง สอง ว่าง สาม ว่าง สาม ว่างสี่ ว่าง ห้า ว่าง ห้าชิดขวาขึ้นบนเลยนะพี่ทำต่อเนื่องห้าดีมากครับว่าง ถอยชิดขวาลงล่าง เอาใหม่
เดี๋ยวปุ๊บยกขาขึ้นใหม่ ใช้ใช้ปลายปลายนะพี่นะปลายปลายอย่าไปใช้กลางเนอะเพราะมันจะเข้าเกียร์ยากสังเกตดูนะเอาเหยียบคลัตช์สุดครับ ชิดขวาลงล่าง เห็นไหมแตกต่างไหมเออมันจะล็อกของมันเลยถ้าเมื่อกี้จะก้ำกึ่งอ่ะมันจะมันจะเข้าเกียร์ยากอ่าเป็นเกียร์ว่างครับ โอเคนะเข้าเกียร์ว่างเสร็จแล้วกดเบรกมือครับพี่ โอเคครับพี่ อยู่เกียร์อะไรพี่ตอนนี้
ฮะ
อยู่เกียร์อะไร
วันนี้เหรอครับ
ใช่ตอนนี้อยู่เกียร์อะไร
<coughs> เกียร์สี่
โอเค แสดงว่ารู้จริง <laughs> ไม่ถามแล้วงงว่าอยู่เกียร์อะไรขับมาได้ยังไงขับมาถึงนี่แล้ว ก็อยู่ประมาณนี้เวลาขับของมือใหม่จะต้อง ทบทวนตัวเองให้ถูกต้องจะได้ ไม่ลืมนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่ก็เหมือนกันนะเวลาเราขับเราก็ถนนทั่วไปเราใช้ถึงเกียร์อะไรได้บ้างนะครับต้องมีรายละเอียดในการขับ ไม่ใช่ลากเกียร์หนึ่งไปจน <laughs> นะบางคนก็ขับจะเป็นแต่เกียร์หนึ่งไง เราต้องมีรายละเอียดของการขับนะครับ จากเดิมพี่แกก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับพอขับมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับประมาณเกือบสามชั่วโมงเป็นไงบ้างพี่ดีขึ้นไหม
มันดีขึ้นอยู่ครับ
มีความมั่นใจขึ้นไหม
ใช่
เออ
<laughs>
เมื่อเช้ายังงงแงกอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับแต่ว่าทุกคนจะต้องได้เรียนรู้นะครับเป็นไปตามพื้นฐานนะจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงที่รถขึ้นมาเมื่อกี้นะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราจะได้มาเทสการขึ้นเนินตรงนั้นด้วย ขากลับ ชะลอรถแล้วก็ให้สัญญาณนะครับแล้วก็เฉลี่ยความเร็วให้พอดีกับการเลี้ยว อันนี้เวลาพูดนะครับก็ฟังง่ายๆแล้วก็ค่อยๆคิดปฏิบัติตาม หักลงมาเต็มที่เลยครับไอ้พวงมาลัยซ้ายสุด ช้าๆไปนะคุมเบรกไว้ด้วย อันนี้เป็นการใช้เบรกกับคลัตช์นะครับห้ามใช้คันเร่งเวลาเลี้ยวหักศอกนะครับ เกียร์ก็ลากไปก่อนนะครับก็คือประคองสองไปก่อนเรื่อยๆ อันนี้ขึ้นแล้วนะครับขึ้นสาม จะมีอาการสั่นเล็กน้อย <coughs> เมื่อกี้เนี่ยในการเปลี่ยนเกียร์สามเนี่ย รอบมันยังไม่ได้เท่าไหร่พี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
จังหวะความเร็วของรถสังเกตดูนะไม่ถึงสี่สิบ
อืม
ไม่ถึงห้าสิบเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สามมันก็เลยมีรอบที่ <coughs> สูงไป
ตรงนั้นได้
ก็เลยทำให้รถสั่น
ตรงนั้นได้
เวลาเราปล่อยคลัตช์หมด แต่ตอนนี้ มันมาเรื่อยๆแล้วด้วยแรงจังหวะของมัน เขาเรียกว่าคุมจังหวะได้แล้ว แทบไม่ได้เร่งคันเร่งใช่ไหมพี่
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าแทบไม่ได้เร่งเพราะว่าเกียร์สามนะครับมันจะเป็นเกียร์ที่ มันเป็นจังหวะของเกียร์หนึ่งกับสองมาแล้วเป็นการไล่มาตามความเร็วของรถอยู่แล้วนะครับ วัดรอบอาจจะไม่ขึ้นถึงนะครับแต่ความเร็วของมัน เยอะนะครับพอสมควร ความเร็วขึ้นไม่ถึงยี่สิบแต่ว่าจังหวะรถเร็วนะครับดูจาก ด้านซ้ายของ ตัวรถนะครับมันจะ เร็วมาก แต่ในวัดรอบไม่ถึงสามสิบใช่ไหมพี่
ไม่ถึงก็ได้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 
อ่า อ่าไม่ถึงสี่สิบนะครับ
ไม่ถึงสี่สิบได้สาม
แต่ดูว่า ด้านข้างเหนือเร็วมากนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียนรู้ไปนะครับแล้วแต่ทักษะของคนเรียนแต่ละคนด้วยว่า มาเรียนจะได้เสริมอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเกียร์สี่แล้วนะครับ ใช้ได้ครับ ความแม่นยำในการเข้าไม่ลนนะครับ ไม่กดดันไม่เกร็งเกินไป เราก็จะเข้าเกียร์ได้ดี ไม่ต้องไปเร่งรีบกับการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ผมจะพูดเสมอ แทบทุกคลิปเลยสำหรับคนที่มาเรียนจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะพี่ มันจะมีถนนเล็กๆอยู่เห็นไหม
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
<coughs> ใช่ เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ไปวนออกมา ระวังตกไหลทางด้วย ช้าๆ ชะลอรถ ช้าๆ ชะลอรถเกียร์สองก็ได้นะ
ผมเบรก
อันนี้เกินนะครับ วงเลี้ยวเกินจะทำให้ล้ออีกฝั่งหนึ่งตกถนน
อืม
แล้วก็ความเร็วของรถนะครับ ค่อนข้างเยอะ เมื่อทำผิดไปแล้วมันจะผิดต่อเนื่องกันนะครับ จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม นะพี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้อ่า
ก็ได้
เพราะว่าความเร็วของรถมา
ความความเร็วมันเยอะเกินไป
ใช่ ความเร็วในการเลี้ยวมันเลี้ยงจังหวะไม่ถูกต้อง มันก็เลย ตรงนี้เราเดินหน้านิดนึงแล้วถอยหลังตรงนี้ แล้วก็เอาหัวกลับไปข้างหลังนะพี่ เมื่อเช้าเรามีการสอนเรื่องการถอยมาแล้ว แล้วทีนี้เรามาถอยจริงดูว่ามันจะโอเคไหมนะครับ โอเค ดูได้เลยครับ วิธีการถอยนะครับ ก็คือดูจากกระจกก่อน ว่าพื้นที่ของตูดจะไปได้เท่าไหร่พี่หมุนหาได้เลยนะครับ หมุนหาด้านซ้าย อ่า หมุนได้เลยครับพี่ หมุนเยอะๆ ถ้าพี่หมุนน้อยเป็น มันจะเลี้ยวไม่ได้ทางด้านขวาจะตกถนนนะ ดูล้อด้านนู้นด้วย มันจะตกหรือเปล่า
ไม่
หมุนเยอะๆ ดูจากกระจกพี่ ดูจากกระจก โอเคครับ เดินหน้าแต่งพวงมาลัยไปทางขวา แล้วก็อย่ายกคลัตช์เยอะ คุมจังหวะไว้ อันนี้เป็นการสอบแบบพื้นฐานนะครับ การสอนแบบพื้นฐานแรกเลย โอเค อันนี้เป็นการต้องทำให้ได้ตามที่เป็นถนนนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนอะไรไปเรื่อยนะครับ มันจะเป็นถนนของมันอยู่แล้ว มันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็คือการแต่งให้ได้ตามที่เราเห็น เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝึกเป็นพื้นฐาน เมื่อกี้รถมันมา มาด้วยความเร็ว พี่ก็ประเมินความเร็วของรถไม่ถูก ก็เลยทำให้การเลี้ยวเกือบที่จะเลี้ยวไม่ได้ รถมาเกียร์สี่ เราสามารถชะลอแล้วก็ลดเกียร์ได้ก่อนที่จะถึงจุดเลี้ยวนะพี่
อืมครับ
เออชะลอแล้วลดเกียร์ พี่ก็เดินตั้งลำที่เลนซ้ายแล้วพี่ก็ส่งจังหวะได้เลย อ่าจังหวะดีพี่ก็เร่งคันเร่งขึ้น เพื่อที่เราจะไปเปลี่ยนเป็นเกียร์อื่น ก็คือเกียร์ถัดไปหลังจากที่ตอนนี้ต้องรู้ด้วยว่าเราใช้เกียร์อะไร มันจะต้องคิดก่อนทำนะครับ ว่าตัวเองใช้เกียร์อะไร จะได้ประกอบกันได้ถูกต้อง ส่งคันเร่งไปอีกนิดนึงก่อนพี่ จังหวะมันยังไม่ได้ เร่งส่งไปหน่อย
อ๋อมันยังไม่
อ่าเร่งใช่เร่งรอบขึ้นไปหน่อย
รอบยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
สัก สี่สิบก็ได้ จะได้เกียร์สามจะได้ไปได้สบายๆอ่า โอเค รอบมาละ โอเค เรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ก็ต้องฝึกแบบนี้เรื่อยๆ บ่อยๆ ซ้ำๆนะครับ เดิมๆ หลายๆพื้นที่ของถนน โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ รถจะต้อง มีคนที่ ควบคุมอยู่ข้างๆนะครับ อย่าขับคนเดียวนะครับ อย่าทะเลอะทะล่า เอาไปอับบนถนนใหญ่คนเดียวนะครับ อันตรายต่อคนอื่นด้วยนะครับ ย้ำ ให้หาที่กว้างๆ หาที่ขับแบบชิลๆก่อนนะครับ แม้กระทั่งในหมู่บ้านก็ไม่ไม่สนับสนุนให้ไปขับนะครับ คนเดียวอันตรายนะครับ แนะนำว่า ให้เป็นถนนโล่ง ถนนที่ไม่ค่อยมีคนเที่ยวนะครับ แต่เราจะต้องไปประเมินเองนะครับ แล้วแต่พื้นที่บ้านใครบ้านท่านนะครับ อันนี้ผมถ่ายเพื่อให้เห็นความคืบหน้านะครับ ว่าพี่แต่ละคนที่มาเรียนเป็นยังไงบ้าง ขับแล้วขับได้จริงไหม หรือผมเป็นคนขี้โม้หรือเปล่านะครับ อันนี้มันคือการที่ ผมไม่ได้ขับเองนะครับ ผมให้เห็นภาพอยู่แล้วว่านักเรียนขับ นะครับ ขับเอง ตั้งแต่ขึ้นรถมายังไม่ทันได้ทำอะไรก็คือลุยอย่างเดียวนะครับ <coughs> ระวังตามแยกด้วยนะครับพี่ เวลาเราขับเราต้องประเมินแยกด้วย เผื่อการที่เจอยักษ์ใหญ่ด้วยกัน <laughs> เบรกไม่ทันอีก เออเราต้องแบบดูด้วย มันจะมีสัญญาณเตือนนะครับ มันจะมีพวกไฟต่างๆ เราก็ฝึกการดู ข้างหน้าจะเป็นทั้งเนิน จะเป็นทั้งต้องเลี้ยวด้วย ข้อความที่มันยากก็คือการขึ้นเนิน แล้วก็การประคองรถ แล้วก็ต้องเลี้ยวให้ได้ด้วย นะครับ ให้สัญญาณเลยนะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็ต้องไปชะลอหยุดที่แยก ตั้งลำให้ดีก่อน
แยกนี่แหละครับ
ครับชะลอก่อนนะหยุด เพื่อเปลี่ยนเกียร์ก่อนไม่งั้นมันจะเลี้ยวไม่ได้ แล้วเลี้ยวเลยก็ไม่ได้อีกเพราะว่ารถ ผมเป็นเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเนินนะ ถ้าเป็นเนินต้องออกตัวที่เกียร์หนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวไปใจเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็นใจเย็นนี่แหละคืออันอันที่ยังไม่ยังไม่ทันได้ฝึกแล้วก็ยังไม่ทันรู้ชัดเจนนะครับ อย่าใช้คันเร่งนะระวังด้วยนะ ใจเย็นๆนะพี่นะ โอเค หมุนขวาเพิ่มครับ หมุนขวาเพิ่มหมุนหมุนพวงมาลัยไปอีก โอเค แล้วคืนพวงมาลัย โอเค ตั้งให้ตรง โอเคครับ
ชอบลืม
อ่าโอเค ครั้งแรกมันก็จะเป็นตื่นๆนิดนึง
ชอบลืมเนี่ย
<coughs> มันจะติดนิสัยตรงที่เราจะอยากออกไป
ใช่
เร่งคันเร่งนี่แหละ
ใช่ใช่
พี่จำคำที่ผมบอกได้ไหมว่าเวลาออกตัวถ้าเป็นพื้นที่ธรรมดาให้ปล่อยเบรกก่อน
ใช่ใช่
อ่า แต่ถ้าเป็นพื้นที่เนิน ให้ปล่อยเบรกทีหลัง ก็คือยกคลัตช์ก่อน
ใช่
ให้รถมันดันแล้วก็ปล่อยเบรกรถมันถึงจะไปได้ อันนี้คือมันเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเราเจอเจอของจริงเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นเข้าไปอีก
มัน
ใช่ไหมพี่
มันชอบลืมไหม
ใช่ มันชอบลืม มันตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยนะครับ
ชอบลืม
ตอนนี้เกียร์อะไรนะครับ
อันนี้แหละครับเกียร์สาม
โอเค เอาให้จบเกียร์ห้าเลยนะครับ จะได้จะได้ชัดเจนว่าเรา เข้าใจหนึ่งถึงสองสามสี่ห้าแล้วนะครับ <coughs> ถ้าคนที่จะเป็นอยู่แล้วนะครับ เรียนแป๊บเดียวนะครับ เสริมกันเข้าไปนิดเดียวก็ยิ้มได้นะครับ มั่นใจแน่นอน แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเรียนตามขั้นตอนที่ผมสอนนะครับ ผมก็รับประกันว่าท่านจะขับรถ นะครับ เป็นขับรถได้แน่นอนนะครับ
นี่เกียร์สี่แล้วครับ
ใช่ครับ อันนี้เกียร์สี่แล้ว การเรียนนะครับ ผมก็จะไม่ใช่ว่าอยู่แต่ที่เดิมๆนะครับ ก็คือแล้วแต่ทักษะของคนเรียนด้วยนะครับ บางคนก็ได้ไปไกล บางคนก็ได้เหมือนไปเที่ยวนะครับ ชิวๆ ดีมากครับ เกียร์ห้า เวลาเข้าเกียร์นะครับ เข้าชิวๆ ไม่ต้องไปเร่งรีบกับรถที่วิ่งอยู่นะครับ เราก็เหยียบคลัตช์ให้ถูกนะครับ ถอนคันเร่งให้ถูกต้อง จะได้ไม่ตื่นเต้นเกินไปนะครับ ทำสองอย่างนั้นให้ถูกก่อน ก่อนที่จะเอามือออกมาจากพวงมาลัย แล้วก็มาเปลี่ยนเกียร์ อันนี้มันจบเกียร์ห้าไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นการไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมทางตรงก็คือเบรกทั่วไปนะครับ ไม่ต้องใช้คลัตช์นะ ทางตรงเบรกปล่อยเร่ง เบรกปล่อยเร่งเป็นธรรมดาเลยนะครับ ถ้าขับพวกรถหกล้อมันจะต้องได้มือวางไว้ที่เกียร์ตลอด <laughs> เพราะเพราะว่ามันได้เบรก ได้อะไรต้องได้เคียนเกียร์นะครับ พวกกระบะก็พอๆกัน ก็แล้วแต่คนจะเล่นว่ามีความเข้าใจเรื่องเกียร์ประมาณไหนนะครับ ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเอานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นการนำเสนอนะครับความคืบหน้าของพี่แต่ละคนที่มาเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่จะมาเรียนสนใจโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ อยากขับรถเป็นนะครับก็รีบ นะครับไม่ต้องไปคิดเยอะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดนานนะครับอยากเรียนก็หาเวลา นะครับ อย่างพี่สันดูคลิปมานานไหมพี่
รู้ไม่นานนะ
ดูสักพักหนึ่งเนาะ
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งก็คืออยากเรียนเลยใช่ไหม
อยากเรียนกันเลย
หาเวลาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับฝากกดติดตามคลิป แล้วก็ ช่องของครูต้าด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ